วันนี้เขาเปลี่ยนแนวครับมาตีปลาคอครับ มาหอดรุ่นมูครับวันนี้หอดไม้บายโมงครับพวกคนออกมาแต่เสาติดธุระครับเสานี่ ผมก็มารุ่นมูก็ได้ สี่ห้าโตแล้วครับ อืมเขาพอใส่โลแล้วว่าสันวันนี้ก็มีนานาเข้ามาโอ้หลายแห่งครับมันเอาบุญคือกันมันไปชิงดิ้วคือกัน แต่เป็นสีเป็นซ้ายน้ำของโอ้หลายแห่ง ซ้ายปลาคอ ตอนนี้ยังยังถ่ายว่าให้ได้อยู่ครับ อากาศร้อน กล่องมันตัดโทรศัพท์มันตัดครับ แต่ว่าก็เอาโกโปรหน่อยมาอยู่ครับ จากสภาพชัดตัวบริถ่ายโดนนะโกโปร รอลุ้นกันครับ ลุยกัน มาสวยครับมันนี้มาสวย บ่ายโมงละ ทีมงานมาแต่เช้าครับ หลุดนะครับจิมิโตบ่ โอ้ย ไม่โดนครับ โอ้โห กัดไม่โดนครับกัดไม่โดน ใส่ครับใส่ครับ เดือดเลย นี่ ไปยังวะ โดนครับโดนครับ โดนครับ มาแล้วครับ แต้มที่สองครับ เต็มปากครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนอีกแล้วครับ โอ้โห ใสสวยอีกแล้วครับ โดนอีกครับ เต็มคอครับ ส่วนข้างทาง มิดคอไปเลย ครับครับรอบคำ
มาครับรอบคำเอา
เต็มปาก
ตุ่มข้อไปเลย
เต็มปากเต็มคอม
เต็มคำเต็มคำมันเต็มฟอร์ม
โอ้ย เต็มคอมเลยอันเนี้ย สภาพไม้ครับ เดี๋ยวเวลากลับครับสี่โมงแล้ว ไว้กลับครับวันนี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอยู่ ครับสภาพไม้ เมื่อยครับ
หมานกูมูครับ
เมื่อยแดด
ผมถิ่มหมานกูมูครับ โดนปลาที่หน้า ผมหมาน
ไปไปรอไปรอเบิ่งครับเดี๋ยวเอาร่วมปลาร่วมเบิ่งมาเสียยักแต้มครับมื้อนี้ ครับ
บ่ต่ำก็หาชีพ
โล
โอ้อยู่ โต
<laughs>
จะหน่อยก็นับ ประมาณหาชีพ
เมื่อยบ่มีคำสะเบาได้เมื่อยหลายเมื่อยแดด คนหลายแห้งครับ บ่แม่นไปดิ้วคือกันขี่รถเป็นสวนๆกันอยู่มี เซียนเบ็ด สายประคอมื้อนี้ประมาณสามสิบคนได้นะ ไปครับเดินทางกลับครับ ครับหอดบ้านแล้ว เราจะร่วมปลาได้บานนี่ ออกไปรุ่นได้เนี่ย ไปรุ่นได้นี่เราไปเอามัน
อุ้ย
นี่เนาะ
โอ้บักเตียนออกจากนี่ก็สีดินแห้งเลยเนาะ
โอ้ตายตาย
ตายเบิด
อากาศมันร้อนเนาะ
ตายเบิดหมดนี่
ตัดกัน นี่เลยตัวงามนี่ได้ เย้โอ้ย
โอ้ตายสองคือกันเว้ย
ตายกันผมจะ
เออ
กูตายบ่ไปใจบ่โลด
โอ้ย สารหอด
โอ้ยกูเปิดของกูก่อนนะเธอเต้นเขาของกูไหม เต้นเขาเต้นเขานี่หามเอาขึ้นเด้อ
หกตัว
ต้องเอาตรงนั้น บ่พ่อเชียบบ่สม ว่าเขาไล่ถืออยู่ ขนาดเพิ่นไปรุ่นเพิ่นยังตาย
รวมครับ
เอาซ้ำขาวๆนะ
ผมไป บ่ายโมงได้นี่เดี๋ยวหกแต้มครับ
ตายกันสองตายสองผม
อันนี้
ต้องแซงตายสอง
ปลานี่
สามคนครับ
สามคนครับปลารวมสามคน
สุดยอดบ่ล่ะ
เปียกของพี่แซง
แจ๋ว
ต้องพี่แซงอยู่พุ่น
แสง
เนี่ยอยู่
ก็ได้กันสุขุทุกคนครับ
มาหน่อยนะ
มื้อนี้
โอเค
ขนาดผมไปรุ่นนี่นี่
นี่ขนาดผมเป็นรุ่น
ใส่ปลาแน่ตัวนี้นี่เฮ้ยตุ่มเลยตายตัวหนึ่ง
ต้มเลย
ตายสองเลยผมเจ้า
ใส่สองขนาด
ตายสองเออ
ต้องแซงตาย
มันลงเลิกเกมกินเลิกอะไร
เอาสิถ่ายรูปวิดีโอเห็น
เต็มอยู่
ครับวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ครับปลารวมเท่ากับบริน้ำซ้ำมาจักสนับ
ข้าวๆนะ
หนึ่งสองสามสี่โอ้ห้าสิบ
ข้าวๆ อุ้ยห้าสิบ
ข้าวๆของ ของเจียมลูกแต้ม
ประมาณสามสิบได้อยู่วันนี้
สิบสองสิบสามแต้ม
เนาะ
ห้าสิบ
ประมาณของข่อย
ประมาณห้า
สามสิบกว่าสี่เกือบสามเกือบสี่สิบ
ของข่อยสิบห้า
สี่สิบประมาณสี่สิบเกือบห้าสิบอยู่
ประมาณ
หลายอยู่อยู่นี่ก็ประมาณสามสิบตัว
อย่าไปโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าไปสูนมันยังวะ
รอรุ่นนี้พี่นะครับท่านจะไปใส่ช่วงนี้พักริ้วก่อนครับ เมื่อยริ้วหลายน้ำท่วม
มันได้เก้าตัว
ไม่เก้าโอ้เหล็กสวย
อุ้ยเกือบสี มันส่วนมาก
มันหกแต้มครับ
เหงื่อข่อยมัน มันปากฉีกปากมนเมื่อแล้วมันมามันมาว่าคือบ้านคือเมืองเขา
เจอกันที่พี่นะครับ
หมดหนามาปุ๊บปับปุ๊บปับมา